สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman อีกแล้วนะครับ อยู่กับ Pet Simulator X นะครับ ในอัปเดตของ Pixel World หรือไม่ก็ แปด บิตนะครับผมเป็นตัว PIXEL น่ารักน่ารักแบบนี้เลยเจ้า PIXEL อันนี้ก็จะเป็น PIXEL Demon อัปเดตนี้ค่อนข้างสุ่มง่ายกว่าอัปเดตที่แล้วนะครับ ที่เป็นโลกใต้น้ำตัว mythic ออกง่ายกันเลยทีเดียวนะครับผมพี่ก็สุ่มมาจำนวนมาก แล้วก็ได้ทำเป็น dark matter จำนวนมหาศาลและที่สำคัญคือ พี่ก็สุ่มได้เจ้าแมวแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้มีออกไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวทางเซิร์ฟนะครับผมสำหรับเจ้าแมว Pixel Cat นะครับผมพี่ก็ได้มันมาครอบครองแล้วนะครับผม สำหรับ คนถามว่าพี่สุ่มได้ประมาณใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนอัปเดตพี่มีเงินอยู่ทั้งหมดหก หกทีนะครับผมแล้วก็ใช้สุ่มไปก็จากอย่างที่เห็นเลย ใช้ไปประมาณ เก้าร้อย บี นะครับผมเพราะว่าเงินค่อนข้าง ค่อนข้างจะสุ่มแล้วไม่ลดเลยนะครับผมแต่ว่าตอนที่พี่สุ่มพี่ไม่ได้ไปฟาร์มเลยนะครับผมก็เงินมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แต่พี่มีเทคนิคเทคนิคโอ้ยลิ้นพัน พี่มีเทคนิคของอัปเดตนี้นะครับสุ่มแบบไม่ให้ตังค์ลดเลยนะครับผม อันดับแรกน้องๆก็ต้องนี่เลย ที่พี่แนะนำก็น้องๆก็จะต้องมีทางด้านของ มาเชอรี่ mastery ใช่ไหมอ่านถูกไหม mastery อันนี้กล่อง mastery กล่อง เก้าสิบเก้า แต่ว่า เก้าสิบเก้า มันน่าจะได้ง่ายอยู่แล้วแค่น้องๆฟาร์มตลอดเวลามา มันดียังไงก็คือเลเวลเก้าสิบเก้า มันจะ drop ถุงถุงที่ drop แล้วได้เงิน มันจะ drop เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าที่เข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็นสองเท่านะครับผม มันน่าจะ drop สองเท่า เพราะว่ามันจะมีขั้นที่ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็สิบห้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเท่ากับสองเท่าใช่ไหมครับผม ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ หรือว่ามันได้เหรียญเพิ่มขึ้นสองเท่า อ๋อห้าสิบไงห้าสิบจำนวน drop จะเพิ่มมากขึ้นโอเคพี่อธิบายผิดเอาใหม่นะ มันก็คือการได้เหรียญมากขึ้นสองเท่านั่นเองใช่ไหมถ้าพี่อธิบายไม่ผิด <laughs> มันจะได้เหรียญสองเท่าเลเวลห้าสิบมันก็จะตก เลเวลห้าสิบมันก็จะตกเดี๋ยวพี่ขอปึ๊บนึงเพื่อความมั่นใจไม่พลาด หีบรางวัล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อใช่เหรียญ เหรียญจะได้มากขึ้นนะครับในที่เลเวลเก้าสิบเก้าพี่อธิบายไม่ผิดนะครับผิดแหละตอนแรกเอาใหม่ เลเวลห้าสิบจะได้ถุง drop มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะดีเลย แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นพวกยาอันนี้ถ้ากินอยู่ตลอดเวลายา มันจะได้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกอยู่แล้วมันก็จะประหยัดยาแล้วก็ถุงนี้ ถุงนี้เห็นไหมเลเวลเก้าสิบเก้ามันจะได้ drop สองเท่าอ๋อที่พี่เข้าใจผิดกล่องกับถุงนี่เองมันเข้าใจสลับกันนะครับผม โอเคถุงจะเป็น drop สองเท่าเห็นไหมเลเวลเก้าสิบเก้าเราจะได้ถุงที่เยอะ แล้วก็ มีโอกาสได้ยาที่เยอะขึ้นโอเค เราก็กดกินยาเลยครับผม กดกินยา พี่ก็จะทำการกินยาเลยเพราะว่าพี่จะนอน ตอนนี้พี่อัดคลิปก็เที่ยงคืนพอดี พี่ก็จะนอน พี่ก็จะกินยาเลย เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ครับ พี่ก็จะกิน กิน โอเค พี่ก็จะกิน อันนี้คือเทคนิคฟาร์มแล้วตังค์ไม่ลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตังค์พี่จะลดไหม พี่จะฟาร์มให้ดู นี่นะครับผม พี่ฟาร์มตู้นี้นะ ตู้แรกนี้ที่เราก็ได้แมวมาครอบครอง โอเค เดี๋ยวพี่จะฟาร์มแบบตังค์ไม่ลดให้ดูดู ตอนนี้ตังค์พี่มี ห้าหนึ่งสามแปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นี่นะ ห้าที นี่นะครับผม พี่ก็จะทำการสุ่มปึ๊บ นี่ พี่ไม่ได้เปิดเสียงนะทุกคน เดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อย เสียงเกม โอเค พี่ก็จะทำการสุ่ม พอสุ่มแบบนี้เสร็จปุ๊บ พี่ก็จะทำการวาร์ป โอเค เราจะไปทำการตีในส่วนของกล่องโลกใต้น้ำนะครับผม นี่พี่ก็จะวาร์ปไป มันก็จะติดเป็นบั๊ก มันก็จะติดเป็นบั๊ก ทำให้สุ่มแล้วเลือดไม่ลด นี่น้องๆมาตีกันเต็มเลย น้องๆน่าจะทำบั๊กเหมือนกัน <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตังพี่จะลดหรือเปล่า ปื๊ดดู อันนี้เพิ่งมาตีเลยไม่ได้ถุงนะครับผม อันนี้ได้เป็นเจ็ดสิบเอ็ด สองแปดเจ็ดนะ สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน จำเป็นแบบนี้ดีกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน เห็นไหมเพิ่มมาเห็นไหม เป็นแปดร้อย เนี่ยนะหกร้อยห้าสิบมันก็ลด เดี๋ยวดูว่ากล่องแตกเราจะได้เพิ่มไหม นี่นะครับ ปึ๊บ มันก็จะออกง่ายนะครับผม มันก็จะมาเรื่อยๆ Mythical สำหรับอัปเดตนี้ออกง่ายมาก เมื่อกี้เราเริ่มตีที่สองร้อย สองร้อย กว่าๆ แต่ตอนนี้เราได้มาเป็นไง เราก็ได้มาอีกสองร้อย นี่ เราได้เพิ่มขึ้น เราได้เพิ่มขึ้น นี่เราก็ตีต่อไป เห็นไหม ตังค์ไม่ค่อยลดเลย ถ้าเราตีคนเดียว เราก็จะได้ตังค์เยอะกว่านี้นะครับผม เพราะว่าถุงมันก็จะ drop เยอะ ถ้าเราตีคนเดียว แต่ถ้ามีเพื่อนตีก็ดี เหรียญมันก็จะคูณนะครับผม อันนี้พี่ก็จะตีให้ดูว่า เทคนิคตียังไงให้ตังค์ลดน้อยที่สุด หรือว่าไม่เสียตังค์ไปเลยในเวลาสุ่ม ในเวลาเดียวกันก็วิธีนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วน buff ตัวละครที่พี่ใช้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวพี่จะให้ดู วิธีการให้บั๊กมันหลุดก็คือไปกดสุ่มไข่ ไปกดสุ่มไข่อีกรอบหนึ่ง ไปกดสุ่มไข่อีกรอบหนึ่ง หรือไม่ก็วาร์ปกลับไปที่โลกเดิมที่เราเปิดไข่ เป็นโลกที่เราเปิดไข่มันก็จะหาย โอเค เดี๋ยวพี่จะวาร์ปกลับไป เดี๋ยวเราไปดู buff ตัวละครที่พี่ใช้กันนะครับผม ปรื๊ด นี่เราก็จะสุ่ม เราก็จะวาร์ปกลับมาที่ Pixel World ทำให้ตังเราไม่ลดนี่ เราจะกลับมา ปึ๊บนี่ นี่ครับสัตว์เลี้ยงที่พี่ใช้ก็จะใส่แมว ไม่รู้มันก๊อป damage เจ้าตัวแรกตัวนี้มานะครับผม ก็จะเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ทำ damage ตอนนี้พี่กินยาไปเยอะนะ แล้วมัน bug <laughs> มันเลยดังเรื่อยๆ พี่กดรัวๆ มันเลย bug มันเลยมีเสียงอย่างนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวพี่ก็จะกินอันนี้รอไว้เลย เพราะว่ายังไงพี่ก็จะ เอ เอฟ เค ยาวๆแล้ว เดี๋ยวเราพี่จะพาไปดู buff เจ้าสัตว์เลี้ยงนะครับว่าพี่ใส่อะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ยายังกินไม่หมดเลย แล้วมีของใหม่อีก <laughs> มันก็จะดังแบบนี้นะครับผมเสียงยาโอเค ถ้าชอบคลิปเราอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเค เรามาดูทางด้านสัตว์เลี้ยงกันว่าพี่ใส่สัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง ก็จะเป็นทางส่วนของแมว แมว แมวนี่แล้วแต่น้องๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้พี่แค่ได้มาแล้วก็เลยใส่ โอเค เทคนิคการได้แมวเหรอ ก็สุ่มไปเรื่อยๆครับผม มันอยู่ที่ดวงจริงๆ ไม่ก็ไปหาซื้อมา แต่ก็เกมนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆครับผม รอจนกว่าจะอัปเดต ก็น่าจะมีโอกาสได้แมว เฮ้อเสียงมันดัง <laughs> บรีบรีโอเค ในส่วนที่พี่ชัยใส่กสิบตัวจะเป็นตัว damage นะครับผม แต่แต่ถ้าตัว damage ติด buff ติด bug ที่เป็นในส่วนของคูณเหรียญ คูณเหรียญคูณของรางวัล เห็นไหมที่ใส่เป็น gift gift นี่น่าจะเป็นอะไรนะ ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของขวัญหรือเปล่า gift อันนี้พี่แนะนำก็จะให้ใส่ในส่วนของทางด้านที่มันคูณเหรียญอ่ะเนี่ย rainbow coin อันนี้จะ damage น้อยนะเห็นหรือเปล่า พี่ก็จะใส่เป็น rainbow coin V เห็นไหมสิบตัวที่เป็น rainbow coin V สิบตัว แล้วก็จะในส่วนของข้างบนก็จะเป็นตัว damage ที่พี่ใส่ก็จะเป็นเนี่ยนะ จะมี gift gift อันนี้น่าจะเป็นของขวัญที่เสียหายโดยสัตว์เลี้ยงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก จะได้ของขวัญที่สร้างจากความเสียหายนี้ โอเค โอกาส drop มันจะมากขึ้นมั้งนะ ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ ถ้ายังเป็นยังไงก็สามารถอธิบาย skill ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม นี่ครับที่พี่ใช้ก็จะเป็นนี่เลย เดี๋ยวพี่เรียงให้ดูทีละตัวนะ อันนี้ก็จะเป็น Royalty แล้วก็ Royalty Royalty เห็นไหมเฮือ buff เด้งไม่หยุด <laughs> ตึง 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 โอ้โห มาดิ เจอเอฟเฟกไปหน่อย นี่ครับที่ชีใช้ อันนี้ก็จะเป็นที่จะเป็น rainbow coin เห็นไหมแต่ damage ค่อนข้างเยอะ นี่นะครับ buff ที่พี่ใช้ปรื๊ดเป็นไง ก็ตามนี้เลย โอเค เป็นไงครับคลิปนี้พอมีประโยชน์หรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้โห พอพูดเสร็จ buff ที่ทำไว้ก็หมด <laughs> นี่ damage สูงสุดในนี้ก็น่าจะเป็น ร้อยเจ็ดสิบ ทีหรือเปล่านะ ร้อยเจ็ดสิบ ทีน่าจะสูงสุดหรือเปล่า ต่ำสุดน่าจะเป็น ร้อยหกสิบห้า สุ่มไม่ยากนะครับผม ยังไงก็มาสุ่มมาเล่นกันนะครับผม เกมนี้เป็นเกมที่สร้างมาเพื่อการ การอะไรวะ <laughs> การเล่นหรือการขอวะ ส่วนใหญ่จะมีจะมีคนขอเยอะกว่าเล่น หยอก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 โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอหน้าหรือ live stream หน้า ไปแล้วครับ โชคดีครับผม